เอาเลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมโลกเลื่อนแห่งปี <laughs> ในที่สุดก็มาแล้วนะครับผมเอาละ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Foxtail Gaming Channel และวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Suicide Squad Kill The Justice League นั่นเองนะครับผมในที่สุดมันก็มาแล้ว เกมที่เหล่าวายร้ายนะฮะจะมาพิทักษ์โลกแทนซูเปอร์ฮีโร่เพราะซูเปอร์ฮีโร่นะฮะกลับตัวกลับใจกลายเป็นวายร้ายหมดแล้ว แค่นั้นแหละเนื้อเรื่องแต่ก็น่าสนใจนะ <laughs> อันนี้เมืองกอตแทมแน่นอน ฉายาเมืองแห่งอาชญากร วู้ เอาเรื่อง
My name is Amanda Waller.
ฉันชื่ออแมนดาวอลเลอร์
I am the director of Argus,
ผู้อำนวยการแห่งอากัส
a division of Homeland Security you've never even
หน่วยความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ ที่พวกแกไม่เคยได้ยินมาก่อน
But we've heard of you.
แต่ เราได้ยินเรื่องของพวกแกมา
And I'm here to make you an offer.
และฉันมาที่นี่เพื่อยื่นข้อเสนอ
You're tenacious as junkyard dog.
จากหมาข้างกอง ขยะเน่าๆจากความสิ้นหวัง
Desperate. Hungry.
จากความหิว
You know how to survive.
พวกแกรู้ดี ว่าจะรอดยังไง
Now that might make you the kings and queens of Arkham.
ตอนนี้พวกแกอาจจะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเป็นราชาราชินีแต่พ้นกำแพงนี้ไป
But outside these walls, the world's forgotten about
โลกก็จะลืมหัวพวกแก
you. And you're going to spend the rest of your lives picking maggots
และ พวกแกต้องใช้ เวลาที่เหลือ เก็บหนอนกินในคุกนี้ไปจนตาย
out of prison meatloaf. I could change that.
แต่ฉันสามารถเปลี่ยนมันได้
I could be your way out.
ฉันจะให้ทางออกพวกแก
A chance to do some good.
โอกาส ในการทำความดี
And if
และไง
Hi, Harley Quinn,
ฮาร์ลีควิน เองจ้าจากอาร์แฮม
Arkham Gazette. Just a quick question.
ขอถามสั้นๆนะไอ้
What's with the frickin' shark?
ฉลามบ้านี่มันอะไรอะ <laughs> ลานาเว
I would be happy to introduce myself.
ฉันยินดีจะ แนะนำตัวนะ
That won't be necessary, King Shark.
ไม่จำเป็น หรอกลานาเว
This
นี่
is a microbomb injector from our friends at LexCorp.
คือตัวฉีดระเบิด จากเพื่อนเราที่เหล็กคอฟ
Stick it in your target's neck,
มันจะ ติดอยู่ที่คอของพวกแก
and it's good night.
ถ้ามันระเบิดก็ฝันหวานได้เลย
You want this to be where you take your last breath?
ถ้าพวกแก อยากจะให้ที่นี่เป็นที่ตายสุดท้ายแล้วก็นะ
No?
ไม่เหรอ
Then help me.
งั้นก็ทำงานให้เราซะ
I only need one of them.
ฉันต้องการแค่คนเดียว
As for the other three,
ส่วนอีก3 หนอ
you're dead already.
เตรียมจองศาลาวัดได้เลย ทำไมเจ๊โหดจังวะ
So,
ก็นะ
show me what you got.
มีอะไรใส่มาให้หมด เอาแมนด้าวอลเลอร์นี่คือฝันร้ายของวายร้ายเลยนะฮะ
So
ก็ <laughs> กัปตันมะเนี่ย กัปตันบูมเบอร์แรงฮันลี่ควีนเดดช็อตแล้วก็ลานาเวหรือว่าคิงชาร์ก
Sorry.
โทษที
So,
ก็เข้าใจได้ที่
makes sense Waller would want the world's deadliest assassin in her pocket.
วอลเลอร์ต้องการมือสังหารที่อันตรายที่สุดในโลกเอาไว้ในกระเป๋าเธอ
I don't know what she wants the rest of you for.
แต่ฉัน ไม่รู้ว่ายายนั่นเนี่ยต้องการอะไรจากพวก แก
Knowing Amanda Waller, it is nothing good,
การรู้จักอ แมนดาวอลเลอร์ไม่มีอะไรดี หรอก
in my experience.
ตามประสบการณ์ฉันนะ
What the heck is your experience?
แล้ว ประสบการณ์พี่หลามคืออะไรเหรอจ๊ะ
And what's a fish doing in Arkham?
แล้วปลามาทำอะไรที่อาร์คแฮมเนี่ย
You got mental health issues, Shark?
ป่วยจิตอย่างนี้เห รอ
Generalized anxiety,
แค่กังวล
but I was brought here from my home.
แต่ฉันถูก พามานี่จากที่ บ้าน
The ocean?
หมาสมุนอย่างนี้ ปะ
Belle Reve Penitentiary.
ที่เรือนจำเบลลิฟ
All focus for one damn minute.
ช่วยตั้งใจ สักนาทีเดี๋ยวก่อนได้ปะ
This is clearly a trap.
เห็นได้ชัดเลยว่านี่มันกับดัก
Any of us touch that thing, none of us are getting out of here.
ถ้าเราไปแตะไอ้ เครื่องบ้านนั่นแล้ว ก็ เราตายแน่
Ah, the prisoner's dilemma.
โอ้ ภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ ออก
What's the bloody dilemma?
มีปัญหาอะไรนักวะ
This prisoner wants out.
ก็แค่อยาก ออกไปแค่นั้น เอง
Come on, Captain.
ไม่เอานะกัปตันได้ออกไปแน่
You just got here. I've been inside 5 freaking years.
ฉันติดอยู่ที่ นี่มาต้อง 5 ปีแล้ว
Feels like I've been stuck in this conversation for 5 years.
ฉันฟังพวกแกพล่ามาต้อง5ปีแล้วเช่นกัน
Can we please?
ขอละช่วยโทษทีนะพ่อเดดช็อต
Oh, so sorry, Deadshot. Are we interrupting your being strapped to a gurney?
ตัวติดเป็น ตังเมบนเตียงแบบนี้จะทำยังไงล่ะ
Isn't Deadshot supposed to be white?
เดดช็อตเห รอมันควรจะเป็นคนขาวไม่ใช่เหรอวะ
Aren't you supposed to be shutting your damn mouth?
มึงควรจะหุบปากนะไอ้หนวดล้อมแหลม
Kangaroo looking ass.
ไอ้หน้าจิงโจ้เอ้ย
Because you are Australian.
เพราะนายเป็นชาวออสเตรเลียไง
Okay, so we gonna do the murder each other thing or what?
โอเคแผนเราคือฆ่ากันเอง
'Cause I'll be straight with you.
เพราะฉันจะพุ่งเป้าไป
I'd kill anyone to get out of here.
ที่ยา และฆ่าทุกคนเพื่อออกไปจากนี่ฆ่าตัวนาย
I'd kill you. I'd kill myself.
ฆ่าฉัน
Nobody's killing anybody.
ไม่มีใครต้องฆ่าใครทั้งนั้น แหละ
If no one goes for the bomb,
ต้องไม่โดนระเบิดหัวซะก่อนนะ
Waller comes back in here,
วอลเลอร์จะกลับมานี่
sees she's not dealing with four screw-up psychos.
แค่ทำตัวเชื่องๆไว้ ไม่ป่วยจิต
We all get out.
แค่นั้นก็ พอแล้วล่ะ
So then we do nothing.
ไม่ต้องทำอะไร
Excellent.
เยี่ยมเลย
I have grown quite skilled at
ฉันถนัดเรื่องไม่ ทำอะไรอ้าว
Enjoy your nothing, idiots.
เชิญพิงเป็นมัมมี่ไปเถอะไอ้พวกโง่ เอ้ย
Maybe you should have spent less time in brain class and more time learning how to pick locks.
บางทีพวกแกหัดเรียนรู้นอก ห้องเรียนบ้างนะ สมองพวกแกเนี่ย จะได้พัฒนาในการสะเดาะกลอนว่าควรทำ
Because it looks like Captain Boomerang.
ยังไง ประตูจะไม่อยู่แล้วเว้ย อ้าว หลุดหมดเลย <laughs> ชิบหายแล้วมึง กัปตัน <laughs> เอาเฮ้ยเดี๋ยว แย่งกันนะฮะ เอาชิบหายแล้วไหนบอกว่าทำตัวเชื่องๆ <laughs> มันเหมือนจะเป็นตัวกู้ระเบิดในคอที่ถูกฝังอยู่ในคอของนักโทษแต่ละคนนะฮะ ดูจากทรงแล้ว ไมโครบอมน่าจะเป็นตัวกู้ระเบิดอันนี้ถ้าให้เดานะ
Hey, welcome back.
กลับมาสักทีนะใครชนะล่ะ
No one. There are bombs in our heads.
ไม่มีใคร โดนระเบิดหัวเหรอ
We are all losers.
เราเป็นขี้ แพ้แล้ว
The shark's right.
ไอ้ฉลามนี่พูด ถูก
She played you all.
เธอปั่นหัวเรา
You played yourself.
พวกแกปั่นหัวกันเองกันต่างหากล่ะ
Welcome to Task Force X.
ยินดีต้อนรับ สู่ Task Force X โดนเรียบร้อย <laughs> โดนอแมนดาวอลเลอร์ปั่นหัวเข้าให้
Huh. Tight spaces.
ห้องแคบเหรอ
Breathe.
หายใจ หายใจ
Okay.
เป็นโลโก้ที่แคบเห รอวะ
Need a plan to deal with these crazy sons of
แผนคือจัดการไอ้พวกบ้านี่
You're already awake, aren't you?
เฮ้ยตื่นอยู่เหรอ
Actually, I'm the son of a god.
อันที่จริงฉันเป็นบุตรของ พระเจ้า
It is my shame to suffer mortals and their buffoonery.
หน้าขายหน้าที่ ต้องทนกับพวกมนุษย์บ้าพวกนี้
You and me both.
ไม่ต่างกันหรอก
Wasn't planning on picking up a bunch of liabilities in Arkham.
ฉันไม่ได้ติดค้างเมืองนี้สักหน่อย ไอ้โอ้ อะไรอยู่ในหูกูวะ
Did one of you bastards inject something in my ear?
ใครแม่งฉีดบ้าอะไร วะเนี่ย ในหูกูเนี่ย
In-ear CIC, huh?
อุปกรณ์สื่อสาร CIC ไง
Bet we can hear your bullshit wherever we go now.
พันนั้นเลย ว่าจะต้องฟังแกพล่ามในการ เดินทางแน่
You guys are making a girl miss solitary.
บ่นเป็นตุ๊ดไปได้นะเดดช็อต เอ้ ย
Still, sure is nice to be out of Arkham.
แต่ก็ยังดีได้ออกจากอาคัม
Thanks, douchebags.
ขอบคุณมาก เลย
Now, we could have started
เอ๊ะเราน่าจะมาบรรเลงวินาศสันตโลแบบคนทั่วไปนะแต่ไม่ดีกว่า
normal people, but no!
ทุกตัว แม่งจ้องจะแทงหลังกันเองอยู่ละ
Everyone's a backstabber!
It was a test.
มันคือบททดสอบ
A mind game.
เกมจิตวิทยา
I do not know if we passed or failed.
ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือจะล่วงดีเนี่ย
Well,
ก็นะ
four exploding heads are better than one.
ระเบิด 4ก็ ดีกว่า1
Where are we going and who are we killing?
จะไป เสกโชกกบาลใครดีล่ะ
They geared us up to take on an army.
มันให้อาวุธเรามาด้วยล่ะ
Wait,
เดี๋ยวนะ
is that big dropkick driving a flaming train?
ไอ้ปลายักษ์ที่มันขับรถไฟเหรอวะ
I am not.
ฉันไม่ได้ขับ
I have never traveled by train before.
ฉันไม่เคยนั่งรถไฟ มาก่อนด้วยซ้ำ เอาเยี่ยมเลยเอ้ยเจ๋งเลย
Oh, brilliant.
<laughs> เอาแล้วนั่งแถวหน้าด้วยนะ
You jinxed it.
เอาหน้า
This ride's like the Aussie.
มันก็ไม่เหมือนกับรถไฟที่ออสเตรเลียหรอกทั้งเน่าแล้วเก่า
It's old and it stinks.
Joke's on you, love.
ตลกไปเถอะยาหยี
I'm not that old.
พี่ไม่ แก่หรอกนะเว้ย
Sharkman, pull that brake lever.
พี่หลามลองดึงเบรกสิ อุ้ย <laughs> ชิปหาย
Guys, I got working together
<laughs> เยี่ยมเลย
train wreck and you do not disappoint.
ฉันว่าเที่ยวนี้ เราต้องมันแน่นอนมันระเบิดเถิดเทิง <laughs> ชิปหายแล้ว ดึงแรงไปหน่อย <laughs> กูชอบฮาร์ลีควีนว่ะฮาร์ลีควีนผมโคตรชอบอะ แม่งแบบตลกทุกเวลา เวลาเครียดดูมันเห็นไหม <laughs> เวลาเครียดเวลาเศร้าเวลาอะไรแม่งตลกได้ตลอด ไม่รู้จักรู้ร้อนรู้หนาวเลย เกมนี้สามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะฮะสลับไปเล่นตัวอะไรก็ได้แล้วแต่ ได้หมดเลย แล้วรอดด้วยนะ ไอ้รถไฟแห่งซวยเอ้ย ไอ้ระเบิดหัวขวด ไอ้ข้อตกลงปัญญาอ่อน รอดหมด
Hey, hold up, big man.
เฮ้คิงชาร์กแป๊บ หนึ่งนะ
What is it?
อะไรเหรอ
Can you feel that?
ไม่รู้สึกเหรอ
Feel what?
รู้สึกอะไร นี่แกล้งกันปะเนี่ย
Is this a trick?
อะไรปักหลังวะนะ
Old school. Guess Miss Off the Books got something to tell us.
ของเล่นเก่าๆ เดาว่ายายนั่นเนี่ย ต้องการจะบอกอะไรกับเราแค่แต่งเพลงให้เรามั้ง
Or she made us a mixtape.
เย็ดเค ปาได้สวย อ๋อเป็นเทปเหรอ
Congratulations, Task Force X.
ยินดีด้วยนะทีม Force X
If you're hearing this, at least one of you made it to the area of operations alive.
ถ้าพวกนายได้ยินแสดงว่านรกยังไม่ต้อนรับพวกแก
Thanks to the shark.
ไม่ต้องขอบใจพี่หลามเลยนะ
Silence, Australian.
เงียบไปซะออสเตรเลีย
Comms don't function that deep underground,
ระบบการสื่อสารชั้นใต้ดินเนี่ ย
so this tape will have to suffice.
มันใช้ได้ไม่ค่อยดีเลยต้องเล่นแบบนี้ไป ก่อน
Here are your objectives.
เป้าหมายพวกแกก็คือ
Here we go.
ลุยกันเลย
Each of you has a C4 charge in your equipment.
พวกนายทุกคนจะมี C4 ในกระเป๋ากัน
Use all of them to detonate the old station schedule wall.
ใช้มันระเบิด ผนังกำหนดการนั่นซะ
Go through.
แล้วก็ไปต่อ
Get to the roof of the building you find.
ขึ้นไปยังหลังคาบนตึกไหนก็ได้ที่มองเห็น
Establish comms with me.
แล้วคุยผ่านวิทยุ
Way to micromanage, lady.
โอ้เยี่ยมไปเลย
Task Force X.
Force X นี่คือคำสั่ง
These are your orders. Ignore them, split up, or piss me off in any way,
ถ้าไม่ ปฏิบัติ ตามแยกกัน หรือทำตัว กวนตีนแล้วก็
and I pull the trigger on the microbombs you so helpfully implanted in one another's skull.
ฉันจะกด ระเบิดพวกแกซะ ให้หัว ระเบิดเป็นโกโก้ ครันกันไปเลยตาย เรียงตัว
If you survive,
แต่ถ้ารอด
speak again.
เราจะกลับมาคุยกัน
Waller out.
วอลเลอร์เลิกกัน โอเค แม่งเอาจริงว่ะ <laughs> วอลเลอร์นี่แม่งแบบว่า เผด็จการกับตัวร้ายมาก
Ready to blow!
เตรียมตัวระเบิดได้เวลาบุมบัม
Yeah. Try not to get
อย่าระเบิดกันเอง แล้วกันล่ะ
3, 2.
3 2 1 ปัง ดินระเบิด
One for the funny books.
วู้ฮู้สนุกแน่งานนี้รู้สึกได้เลย ฮันลี่ควีนฮันลี่ควีน
Doors on that elevator are shut right up. We shoot that junction box up there and we might be able to get out.
ประตูลิฟต์นี่มันปิด อยู่ ให้เดานะ น่าจะต้องยิงที่กล่องบ้านั่นแน่เลย อ้าวโอเค เรียบร้อย ไปครับ
Woo! Are we on a game show?
อู้มีเกมโชว์ด้วยเหรอ
Harley Quinn,
ฮาร์ลี ควีน
should you not be more cautious?
เราไม่ควรไปแตะต้องมัน นะ
She ain't wired that way.
เธอแตะหมดแหละ
Oh, Deadshot.
โอ้เดชอต <laughs> เชื่อเถอะไปไปมามาเดี๋ยวสี่คนนี้ก็สนิทกันนะฮะ
Until we figure out where the hell we are, let's play along with
เรา ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เล่นตามน้ำไปก่อน
Waller.
Oh, is this a superhero museum?
โอ้ยพิพิธภัณฑ์ฮีโร่เหรอวะเนี่ย
Hate superheroes.
ฉันเกลียดที่นี่
And museums.
เกลียดพิพิธภัณฑ์ด้วย
I've seen it on TV.
ฉันเคยเห็นในทีวีมาก่อน นะ
It's the Hall of Justice.
นี่มันหอของ Justice League
Rob the place!
ช่างแม่งดิ เอ้ยไอ้โง่เอ้ยทำบ้าอะไรเนี่ย <laughs> อ้าวหยุดเลย แค่นี้เหรอ อ่ะลงครับเฮ้ยโย จึ๊บ อ้าวพี่ซุปว่าไง กดได้ ด้วย
Hey there, I'm Superman, and I'm so glad you're visiting the Hall of Justice.
ไงสวัสดี ครับ ผมซู เปอร์แมน ผมดีใจมากที่ทุกคนมาเยี่ยมชมโถงแห่ง Justice League
I come here every day to meet with my very best friends,
ผมมาที่นี่เกือบทุกวัน เลยเพื่อมาพบกับ สหายคู่ใจ
the Justice League.
Justice League
Say, now that you're here,
และตอนนี้คุณก็มาแล้ว
I think that makes us pals too. Wonder Woman thought it would be a good idea to open our doors and introduce ourselves.
Wonder Woman เนี่ยบอกว่านี่ เป็นโอกาสดีในการเปิดประตูเชื่อมความสัมพันธ์กัน
First off, I'm not from Metropolis.
อย่างแรกผมไม่ได้มาจากเมโทรโพลิส
I'm not even from Earth.
ผมไม่ใช่ชาวโลกด้วยซ้ำ
When I was even younger than you,
ตอนผมยังเด็ก
my world was dying.
ดาวของ ผมนั้นกำลังดับ สูญ
So my mom and dad sent me to a beautiful blue planet far away.
แม่ และพ่อของผมเนี่ย ได้ส่งผมมาที่ ดาวดวงนี้ ดาวสีฟ้าที่สวยงามอันห่างไกล
Some really nice people raised me,
ผู้คน
even though I came from another world,
ทั้งเป็นคนดีและชุบเลี้ยงผมขึ้น มา
even though I was different.
ถึงแม้ผมจะแตกต่าง
I love this world,
ผมรักดาวดวงนี้
my friends.
และสหายของผม
And yes,
แม้แต่แบทแมนก็ตามที
even Batman. Let's make a promise, everyone.
เราขอให้สัญญา กับทุกคน
We'll always try to help,
เราจะช่วยเหลือ ผู้คน
always give people a chance,
และให้โอกาส
no matter who they are or where they're from.
ไม่ สำคัญว่าจะมาจากไหนหรือคุณเป็นใคร
And we'll always watch out for one another.
เรา จะคอยระวังหลังให้กัน เย็ดเคซูเปอร์แมนว่ะ ทำไมตัวมันใหญ่จังวะ
I have read much about the Justice League,
โฮโลแกรม นะฮะ ฉันเคยอ่านหนังสือของ
and still they are larger than I expected.
Justice League ไม่คิดว่าพวกเขาจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
Those holograms aren't actual size, Sharkman.
มันเป็นแค่โฮโลแกรมหน้าคิงชาร์กลานาเว
I
ฉันรู้นะ
know that.
<laughs> คิดเหมือนกันเลยคิงชาร์กแม่งคิดเหมือนผมเลย เฮ้ย อ้าว นี่มันกรีน แลนเทิร์น
Far, far away from here
ไกลจากบ้าน
is a planet called Oa,
ไป มีดาวดวงหนึ่งที่ เรียกว่า OR
home to the Guardians. The Guardians are really old,
บ้านของผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์อันเก่าแก่
tiny, blue,
ไทนี่
and super smart.
บลูตัวสีฟ้าและฉลาดหลักแหลม
Maybe smarter than Batman.
อาจจะล้ำเลิศกว่าแบทแมนซะอีก
The Guardians created these rings.
ผู้พิทักษ์ได้สร้างแหวนวงนี้ขึ้นมา
They're powerful,
มันมีพลานุภาพ
even a little dangerous.
แม้จะอันตรายนิดหน่อย
But if a ring chooses you,
แต่ถ้าแหวนเลือกคุณแล้ว
you can use it to make anything you imagine.
คุณสามารถรังสรรค์สิ่งต่างๆได้เหนือจินตนา
Green Lanterns like me
กรีนแลนเทิร์นเหมือนกับผมเป็นผู้ดูแลความ
are peacekeepers. The Guardians picked us from all over the universe.
สงบ ผู้พิทักษ์ได้คัดเลือกเราจากทุกจักรวาล
Well,
และใช่
I come from here on Earth.
ผมมาจากดาวโลก
Used to be a Marine,
ผมเคยเป็นทหาร
but in the Lantern Corps,
เรือมาก่อน
I'm more of
แต่แลนเทิร์นมัน
an intergalactic policeman.
ก็ให้อารมณ์เหมือนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
A Green Lantern uses the ring to help people when they can
กรีนแลนเทิ ร์นจะใช้ แหวนนี้ ในการ ปกป้องผู้คน
and stop bad guys when they have to.
และหยุดพวกคนเลว
I'm the Green Lantern of Sector 2824, and I'm proud to defend this Planet alongside my friends
เดดช็อต <laughs> เดดช็อตแม่งโด นมาแสดง ด้วย และผมภูมิใจที่ ได้เกิดบนดาวดวงนี้
in the Justice
ผมว่าเดดช็อตนี่แม่งเป็นคู่ปรับกับกรีนแลนเทิร์นแน่นอน
Are you frickin' origin story?
คือตัว ละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะ มีแบบว่าคู่
That's the mold of the time, Shark Guy.
ปรับแต่ละตัวนะครับผมไม่เหมือนกัน
Oh, Harley.
อย่างฮาร์ลีย์ควีนก็จะเป็นคู่ปรับกับแบทแมน
You murder him and his pals for all those years.
ส่วน กัปตันบูมเบอแรงก็จะเป็นคู่ปรับกับเดอะแฟลชไม่ใช่เดดช็อตเดอะแฟลช ว่าแล้วก็เห็น <laughs> แบทแมนพอดีมาฟังกันหน่อย
Criminals can strike anywhere, anytime,
อาชญากร มีอยู่ทั่ว ทุกที่ทุก
and when they do, I need to be ready.
เวลาและเมื่อมันมาผมต้องพร้อมไว้เสมอ
Batpods are my mobile preparedness units.
Bat Pod คืออุปกรณ์ที่มีทุก อย่าง
A little like one of your backpacks,
แม้แต่ของในกระเป๋าเธอก็ตามที
if your backpacks had cutting-edge stealth technology.
ถ้ากระเป๋าเธอมีอุปกรณ์เทคโนโลยีนะ
Batpods contain everything I need,
Bat Pod มีทุกอย่างที่ต้องการ
from my batsuit to my bat gadgets.
รวมถึง Batsuit และ Bat Card
They can be deployed almost anywhere in the world.
มันสามารถเดินทางไปที่ไหน ก็ได้ในโลกนี้
That means wherever people need help,
ไม่ว่าคุณต้องการความช่วยเหลือที่ไหนผมจะอยู่ที่นั่น
I'll be there.
เย็ดเค เอาเรื่องว่ะแบทแมน
You.
You can't beat raiding the frickin' merch stand.
ฮ่าฮ่า เหมือนจะเจอของดีเขาให้แล้วเอ้ยอะไรอะ ให้ยิงเหรอ อ๋อทำลาย เยส อะไรวะเนี่ย อ้าวเฮ้ยมึงระวังไอ้ แม่งเฮ้ยแก้วบาด
Glass.
โอเค
What the hell you got there?
อะไรแล้วน่ะ ฉันคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่า
Speed Force Gauntlet.
มันคือ Speed Force
Back when Doc Sivana tried to lift
ย้อนกลับ ไปที่ด็อกเตอร์สวาน่าพยายามจะเลียนแบบไอ้แฟลตนั่น เฮ้ย เย็ดเค เอาเรื่อง ได้ของเล่นใหม่
Miss you, Red.
คิดถึงเธอจังเลย พอยซันไอวี่เหรอ <laughs> ฉันยังโอเคอยู่ <laughs> กัปตันแม่งได้ของเล่นใหม่แล้ว อ๋อ อ๋อ ไอของเล่นที่เอามาใน tutorial เอามาจากพิพิธภัณฑ์นี้นี่ว่าโอเคเข้าใจแล้ว คิงชาร์กได้อะไรวะ หมวก
You found the Riddler's hat of invisibility!
นายได้หมวกของลิดเดิลเหรอลิดเดิลนี่ใครวะ คุณเวลิดเดิลผมจำชื่อไม่ได้
Where'd the shark go?
เฮ้ยพี่หลามไปไหนวะไม่เห็นเลย
Children.
ไอเด็กน้อยเอ้ย
Ooh, nothing says international assassin like a frickin' jetpack.
โอ้ไม่มีใครบอกเห รอนักฆ่าระดับพระกาฬมันต้องคู่กับ jetpack อยู่แล้ว
Shit. I'd break my damn neck.
จะบ้าเหรอ
You're probably right.
ตกมาคอหักตายจะว่าไง ก็ถูกของ
Jetpack'd be more like a Deathstroke thing anyway.
นาย มันเหมาะกับเดสโตรกมากกว่า เฮ้ยไม่เอาเหรอต้องเอาแล้วล่ะ ของดีขนาดนี้
Mine.
ของฉันอย่า ห่วงซะด้วยนะ สุดท้ายก็เอา <laughs> มันต้องเอาจะได้เดินทางสะดวกไง ทำไมต้องมองอย่างนั้นวะ <laughs> ฝึกบินอยู่ฝึกบินอยู่ เพิ่งลองนะฮะครั้งแรก เดี๋ยวก็ชิน
That hat's not gonna get you vertical, Shark.
เฮ้ย หมวกนั้นมันบินไม่ได้ หรอกนะคิงชาร์ก
I can make my own way up.
ฉันทำ เองก็ได้ไม่ต้องใช้หมวกหรอก ยังไงวะ พลังกายไง เย็ดเค โคตรดีอ่ะ ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีนะฮะ
Well, tickle me stupid.
ฉันคงหลอนไป เองฉลามบินได้ซะงั้น
Sharks can fly!
All right.
เอาละ
New toys,
ของเล่นใหม่ปืนใหม่
loaded guns. Let's get up on that roof.
ไปบนหลังคากันดีกว่า
Get our freedom.
ไปกู้อิสรภาพคืนมาดีกว่า โอ้
Ooh, let's try this stuff out.
ฉันว่าเรามาดูของพวกนี้ดีกว่าไหม
Never saw myself as a gadget girl, but when in Metropolis, yada yada.
โอเคไปครับ แกร็บอ๋อ ขึ้นมาบนนี้โอ
Quinn, be careful with that thing.
เค เฮ้ยระวัง หน่อย
Can't hear you over how freaking sick I look, Floyd.
ได้ยินไหมน่ะ พี่ฟอยเขาบอกให้ระวังด้วย <laughs> ฮาร์ลีควีนแม่งไม่ รู้จักคำ ว่าระวัง
I hate this. I hate this.
คือ ชีวิตของฮาร์ลีควีน
Don't worry, I'm sure they got fire extinguishers.
นี่แขวนอยู่บนเส้นได้เลยอะแต่ละที่แต่ละสถานการณ์นะ ฮะ
When we get Waller on the blower.
Little help with forcing this door?
เมื่อไหร่วอลเลอร์จะระเบิดหัวเราเนี่ย โอเค เปิดประตู อึ๊บ โว้ ชิปโลกหามา โปรด
Good to get out of that.
อ้อยออกมาได้สักทีเว้ย ชิปหาย เย็ดเค โอ้ my god จะล้มยังไงวะเนี่ยใหญ่ขนาดนี้
Just checking.
<laughs> หน้าหลอนกันหมดเลย
We're all seeing that thing, right?
เยี่ยมเลยเห็นเหมือนกันใช่ปะ
Cool,
เออเจ๋งเจ๋ง
cool.
This has one-way ticket written all over it.
ตัวเที่ยวเดียวชัด
Waller?
ๆวอลเลอร์
Waller!
ไอ้วอลเลอร์ อยู่ปะวะไอ้วอลเลอร์
Waller! Oh, right.
อ๋ออีกข้างหนึ่งโทษทีเฮ้ยไอ้
Oi, Waller,
แก
what the hell have you sent us into?
มึง ส่งพวกกูมาทำหอกอะไรวะ
It's a bloody war zone out here.
นี่มันสงครามกลางเมืองชัดๆเลย
Giant skull in the sky.
มีไอ้โครงกระดูกยักษ์บนฟ้าด้วยเนี่ย
Congratulations, Task Force X.
ยินดีด้วยฟอร์ด เอ็ก
You're the first assets to make it into Metropolis alive.
นายเป็นกลุ่มแรกที่ ยังรอดในเมืองเมโทรโพลิส
We're sending a signal transponder to your location.
จะได้ส่งช่องสัญญาณไปตามพิกัดพวกนายแล้ว
Your orders are to activate that transponder.
ไปเปิดใช้งานมันซะ
Waller out.
เลิกการติดต่อ
Give me
ขอเหตุผลสักข้อดิ
one reason
ทำไมเราต้องไป ทำงานไอ้แบบ
why we should go out into that shit show.
นี้ด้วยวะ
The bombs, dumbass.
ระเบิดไงไอ้โง่เอ้ยแจ่มแจ้งเลยนะ
Morbid curiosity.
Waller is not offering us a choice.
วอลเลอร์ ไม่ได้ให้ทางเลือกเรามากนัก เฮ้ยทำไงได้
I'm ready to jump off the roof now.
ไม่ทำงาน ก็โดนระเบิด หัว ฉันพร้อมจะขึ้นหลังคาแล้วก็ได้วะ <laughs> ใครแม่งอยากจะทำงานวะเนี่ย เป็นกูนะกูยอมอยู่ในคุกต่อดีกว่า <laughs> ออกมาแล้วเหมือนมาตายยังไงก็ไม่รู้ ที่นี่แม่งก็ไม่ต่างจากแดนประหารดีๆนี่เองฮะ โหเมืองเมโทรโพลิส ซูเปอร์แมนไปไหนหมดวะเนี่ย ซูเปอร์แมนจัสติสลีก เดอะแฟตแบทแมน กลายเป็นพวกมันไปหมดแล้วนะฮะ
Hello?
ฮัลโหล
Looks like the party's over.
ดูเหมือนปาร์ตี้จะจบแล้วนะ
There's blood in the air.
เอ้ยอ้าวแล้วบินยังไงวะเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วทำไมบินไม่ได้วะ
And something
มีบางอย่าง
strange.
แปลกๆนะแปลกเหรอ อย่าพูดแบบนั้น แซ่
Why did you say that?
ทำไมแกต้องพูดแบบนั้นด้วยวะ <laughs> มันเป็นลางไม่ดีใช่ไหม โอเค เดี๋ยว นี่อะไรวะเนี่ย หาอะไรวะเนี่ ย
Is it a bloody alien?
ก็เอเลี่ยนหรือเปล่าล่ะ
I suppose that counts as activating the transponder.
เราควรจะเปิด ช่องสัญญาณนะแต่ว่านี่มัน อุ๊ย ชีโป่งละ โลกหามาโปรด โอ้ my god แล้วทำไมเป็นไอ้นี่ได้วะ ไอ้วอลเลอร์มันส่งอะไรมาเนี่ย โอ้โห spawn เพียบ
I ain't dying next to a steel ribbon with lead.
ฉันจะไม่ ยอมตายด้วยที่ไขข้างอยู่ในคุกหรอกนะ เว้ย
Eyes up, people.
ระวังไว้ให้ดี ระวังนี่ หมายความว่าไง
Shoot the damn thing.
ยิงแม่งให้เฮี้ยนเลย
What the hell are those things?
นี่มันอะไรวะเนี่ย
Why do they smell like that?
เดี๋ยว
Get your guns up.
<laughs> เพียบ
See, kids?
เฮ้ย
This is why you never visit Metropolis.
ขึ้นมา ไหนดูดิ เอ้ย reload reload ยิงใส่ เข้ามาเลยเฮ้ยไอ้จะปึ๊บปึ๊บจะปึ๊บปึ๊บไปเจออย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่ ไป โฮมรันไปดิจังหวะนี้ โรยขึ้นมา
It's
อะไรครับ
Your bombs are set for limited movement. Go off course, you get a migraine until you return to the AO.
ระเบิดพวกแกมีจำกัดอยู่นะ ถ้าออก นอกเขตเมื่อไหร่
Try to go AWOL,
หรือออกนอกเส้น ทาง
it's gonna get a lot worse.
ไม่ทำตามคำสั่งแล้วก็พวกแกต้องเสียใจแน่โอ้โหดูมันพูดเข้า มึงเห็นกูทำอะไรอยู่ล่ะ
But is it sporting?
แม่งไม่โดน เรียบร้อย ฝั่งนู้นต่อ เฮ้ยชิฮู ฮ่าฮ่าเป้าหมายใหม่ ไป เอ้ยไม่โดน
Hey! This ain't the purple jerks, is it?
เฮ้ย ชิบหายละ อ้าว Green Lantern แน่เลย <laughs> ลาดเวมึงขำบ้าอะไรวะเนี่ย นั่นไง กูว่าแล้ว Green Lantern Green Lantern เขามาช่วยเราแล้ว
Coming to our aid.
เฮ้ยแม่งเอ้ย
Purple jerks!
เอ้ย ไอ้ก้อนม่วงนั่น
You're in trouble now!
น่ะ ปัญหาของแกแล้วน่ะ Green Lantern น่าจะ
Lantern! Nice!
ไง Green Lantern
Your face always looks so...
หน้าแกดูแบบว่า
<coughs> I was just about to ask you the same thing, Quinn.
ฉันก็กำลังจะถามพวกเธอเหมือนกันควีน
Wait,
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
Floyd Lawton?
ฟอยลอตันนี่หว่า
They gotta do something about security at all.
ดูเหมือนจะ ต้องเพิ่มรักษาความปลอดภัยสัก หน่อยแล้วสินะ
Oh, you know what?
รู้อะไร ไหม
I'm in the middle of recon for Brainiac.
ฉันกำลังสืบเรื่องแบรนีแอก อยู่
Let's walk and talk.
เดินไปคุยไปดีกว่า โอ้
Look at that.
ดูนั่นสิ
The insurgents can't touch us.
พวกก่อการร้ายแต่ต้องเรา ไม่ได้เลย
Brainiac says it can.
แบรนีแอกบอกว่ามัน
You keep saying Brainiac like it's a thing, but I don't think it's a thing.
เ มื่อกี้แกพูดว่าแบรนีแอก ไอ้พวกนั้น ฉัน ว่ามัน
Brainiac's the one finally bringing order to this world,
แบรนีแอกเป็นคนนำคำ สั่งมาสู่โลก
making a home for his people.
ใบนี้ ทำให้ที่นี่เป็น บ้านของพวกมัน
All this, soon it'll be a new planet Kolu.
ไม่ นาน ดาวดวงนี้จะกลายเป็นดาวใหม่ โคลู
That's been my mission for what,
นั่นเป็นภารกิจของเรา
3 weeks now?
มาสักประมาณอาทิตย์ หนึ่งได้ละมั้ง
Of that and securing loose metahumans.
และการป้องกันไม่ให้พวกมนุษย์ เล็ดลอดไปได้
But looking at you, I don't see the potential.
แต่พวกแกดูสิ พวกแกไม่มี
Either way,
ศักยภาพ
we'll put you to good use.
แต่ยังไงซะก็ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ โอ้โห โดนครอบงำจิตใจประมาณนั้นปะ
Mr. Lantern, sir,
คุณแลนเทิร์นครับ
<laughs> I'm no meta.
<laughs> ผมไม่ใช่เมตาแต่ว่า
Could I,
I want you to see this.
ฉันอยากให้พวก แกเห็นนี่หน่อย
Pay attention, boy.
น่าสนใจใช่ไหมฟอยลอตัน ได้โปรดผมอยากกลับบ้าน
Looks bad, feels worse.
ดูแย่หน่อย อาจจะดูเลวร้าย
But once you get enhanced,
แต่ยกระดับ ขึ้นไปอีก
there's no going back.
ดีกว่าเก่าเยอะเลย ต่อไป เย็ดเคซูเปอร์ฮีโร่ไม่ช่วยวะ ปกติเห็นคนเดือดร้อนนี่ต้องเข้าไปช่วยแล้ว
You're searching for stragglers,
นายกำลังวิจัยอยู่
augmenting Brainiac's army.
เพื่อเพิ่มกำลังรบ
The Shark gets it.
ของกองทัพแบรนีเอก
We shipped out 8 million already.
ฉลามเข้าใจ เราส่งออกไปประมาณ8 ล้านคนได้แล้ว คุณกรีนแลนเทิร์นช่วยด้วยครับ
These resistors just don't respect martial law.
พวกที่คิดจะต่อต้านเรานะ โอ้โห พาเที่ยวชมนี่ว่า พาทัวร์
Time to rally up with Brainiac.
ได้เวลาเข้าร่วมกับแบรนีแอกแล้ว
Ready to make the leap?
พร้อมจะช่วยเราไหม
Lantern, I'm putting 2 rounds in this Brainiac skull.
แลนเทิร์น ฉันฟัง มา 2 รอบแล้ว ไอ้เรื่องแบรนีแอกเนี่ย
Then I'm coming for you.
Yeah?
ฉันจะฆ่าแก เหรอ
Maybe I'll tell him I only found 3 metas
งั้นฉันบอกพวกเขาว่าฉันเจอพวก แกแค่ 3 คนดีไหม
and one dead body cut to pieces.
เพราะ อีกคนจะกลายเป็นศพ อุ๊ย เย้เดอะแฟตมา
Flash!
แฟลช
Brainiac wondered how you got off the ship.
แบรนีแอก กำลังสงสัยเลยว่าแกหายไปไหนมา
Speedster secret.
ความมันเป็นของ ปีศาจเว้ย
The League doesn't leave anyone behind.
Justice League จะไม่ทิ้ง ผู้คนไว้ข้างหลัง
Let's make you right, buddy.
มาทำให้ถูกต้องกันดีกว่าพวก
That's just what I was gonna say.
รู้อะไร ไหม ฉันจะพูดแบบนั้นเหมือนกันเลย Holy crap อ๋อ The Flash ยังไม่โดนครอบงำเหรอ The Flash มา ช่วยว่ะ
Waller, send us assistance.
วอลเลอร์
Green Lantern.
ส่งกำลังเสริมมาช่วยเรา
You put a target on our backs, Waller.
ที ไอ้วอลเลอร์ไอ้เฮงซวย แกใช้เราเป็น
Green Lantern would have killed our asses if the Flash didn't show up.
เป้า กรีนแลนเทิร์น เกือบฆ่าเราแล้วนะเมื่อ กี้ถ้าเดอะแฟลชไม่โผล่หัวมา
The Flash is alive?
เดอะแฟลชยังไม่ตายเหรอ
And still human?
ยังเป็นคน อยู่เหรอ
Doug slammed Lantern off the roof at a million miles an hour.
ดีที่หมอ นั่นพาแลนเทิร์นออกไปจากหลังคานี้ด้วย ความเร็วแสง
I need you prepared to bring him in.
ฉันต้องการให้พวกแกพา เขากลับมา
Take a recon path across the city.
ใช้เส้นทางลาดตระเวนทั่วเมือง
I'll brief you en route.
เดี๋ยวฉันจะสรุปให้ระหว่างทางให้แล้วกัน
You're behind enemy lines in occupied Metropolis.
พวกนายอยู่เบื้องหลังแนวข้าศึกในมหานครเมโทร โพลิส
Maybe the most dangerous place on Earth.
บางทีเนี่ยจะเป็นเมืองอันตรายที่สุดในโลก แล้ว
Humanity isn't welcome here.
มนุษยชาติจะไม่ต้อนรับเมืองนี้
Sounds like Gotham.
ฟังดูเหมือนก็อตแทมเลยนะ
This brainiac has deployed a corrupted army to secure the city.
พวกแบนิแอก น่ะ ได้ส่งกองกำลังไปทั่วโลก
Soldiers, tanks, drones, patrols.
ทั้งทหารรถถังแล้วก็โดรน
There's also a big
แถมยังมียานอวกาศบ้าขนาดใหญ่นี่อีก
giant spaceship that keeps zapping more of them in.
ที่คอยดักเรา
Are you tracking that?
แกได้ตาม แกะรอยมาบ้างเปล่าวะ
I see you've already stolen traversal equipment.
ฉันเห็นว่าแกขโมยอุปกรณ์ของ Speed Force มานะ
You'll need it to stay off the streets.
อยู่ให้ห่างถนนไว้ก็พอ โอเคครับผม อันนี้ผมขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยว part หน้ามาต่อกันใหม่ ถือว่าน่าสนใจดีเหมือนกันนะ <laughs> เกมนี้ใช้ได้ใช้ได้ทำจบแน่นอนฮะ ไม่ต้องห่วง ผมไม่เทแน่นอน <laughs> เปลี่ยนตัวเองแล้ว โอเค เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมกับ Suicide Squad Kill The Justice League ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะเกิดมีตรงไหนที่ผมเล่นไม่ถูกใจไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ See you next time goodbye Here we go ดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้สมัครเป็น Membership ช่อง Foxtail Gaming นะฮะ ก็สามารถเข้ามาสมัครเป็น Membership กันได้นะครับผมก็จะมีสติกเกอร์สุดน่ารักหลายรูปแบบเลยนะครับผมแล้วก็จะมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะฮะ อาทิเช่นสามารถดูคลิปพิเศษของทางช่อง Foxtail ได้ก่อนใคร หรือแจกของขวัญและของรางวัลสลัดชมา เอ้ยสมา <coughs> แจกของขวัญหรือของรางวัลให้กับเหล่าสมาชิก Membership ทั้งหลายนั่นเองนะครับผม ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อย่าลืมเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับผม มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Foxtail Gaming กันนะครับผม และจันเกอร์